สวัสดีค่ะน้องใหม่สาวใต้ น้องบุภาก็สวัสดีน้องใหม่สาวใต้นะคะ ขอต่อเวลา ทานกาแฟค่ะทานกาแฟ ทานกาแฟไปด้วย ทักทายเพื่อนไปด้วยทำกับข้าวไปวันนี้เนาะแต่ก่อนจะตื่นไม่เช้านะพอเรามาทำงานตรงนี้เราก็ตื่นเช้า ก็มาออกกำลังกายนิดนึง ก็มาเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะเพื่อนบางทีก็ออกไปออกกำลังกาย แล้วก็ไปทำกับข้าวไปส่งลูกไปโรงเรียนก็มีภารกิจเนาะรู้เนาะเพราะว่าหนูก็ไม่กล้าเลื่อนเยอะ หนูก็จะเลื่อนตามที่แบบเพื่อนๆแนะนำนั่นแหละสวัสดีค่ะทักทายนะคะเช่นกันค่ะ น้องละออน้อยก็สวัสดีค่ะคุณวาสนาสันธมาศนะคะ สวัสดี กาแฟ ตอนเช้า เบียบใหม่เหมือนกัน <laughs> จัดระเบียบใหม่เหมือนกันเพราะว่าตอนเย็นเราก็เป็นแม่บ้านเนาะแม่บ้านก็ทำกับข้าวบางทีก็อาจจะ ยุ่งไม่ได้เข้ามาเนาะ ก็อาจจะอยู่ในกลุ่ม อยู่แต่เราก็อาจจะ ยังค่ะตอนเย็นก็6 โมงเย็นนั่นแหละเนาะ เพราะว่าเราสะดวกตอนเช้าน่าจะสะดวกเพราะ งานสวนก็อาจจะไม่ได้ขึ้นทีนี้พอเราไม่ได้ขึ้นเราก็ อาจจะห่างหายจากหน้าจอ ก็ สองคุณยายสง่าก็สวัสดีคุณสนันทชัดนะคะดวงมาลาสวัสดีค่ะพอดีเมื่อกี้ จำไม่ได้ค่ะหลายท่านมีเพื่อนหลายท่าน ขอบคุณนะคะขอบคุณทั้ง4 ล้าน 3 ล้านดวงตานะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกับเราเนาะค่ะก็บอกว่า สวัสดีทักทายบัวบานนะคะสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ก็ไม่คล่องตัวเพราะว่าตอนนี้ก็เราเห็นคนอื่นๆนำหน้า <laughs> บางทีก็ติดคุณหมอก็จะบอกว่าให้พับเยอะๆพับ ดูอาหารเจคุณยายนะคะ แกงอ่อมค่ะ ทักทายก่อนให้ ก็ผ่านไปเจอทักทายก่อนเผื่อเขาอยากทักทายเรา สาวตั้งหม้อแกงแล้วลืมเปิดพัดลม กินน้ำพริกฟุ้งกระจายเลย เพื่อนคุณพี่สิริสวัสดีทักทายนะคะ คุณพี่สิริ ทานกาแฟกับน้องนะคะ แล้วเดินก็ทานกาแฟตอนเช้าค่ะ แวะมาส่งกำลังใจให้จ้า จ้า ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณที่แวะมา ฝรั่งก็ต้องการน้ำ ต้องการน้ำตลอด แต่น่าจะ 2 หรือ 3 วันนี้แหละ เดินลองไลฟ์ดูว่าจะมีเพื่อนมาไหม แล้วเราจะสะดวกไหม พอดีแฟนเดินก็ตื่นสาย สุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณยาย คุณยายก็รักสุขภาพค่ะ ท่านก็ สุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะ ใช่ไหม <coughs> ขอทานน้ำไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง คอแห้งมากเลย อยากดูไหมคะ <laughs> ว่าเดินทำอะไรอาหารเจอีสาน เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ดูไหมคะ ลูกดกมากเลย เราอาจจะไม่มีเวลาดูแลเขาด้วยมั้ง ถ้าเรามีเวลาดูแลก็น่าจะดีเนาะ จำไม่ได้ค่ะหลายท่าน มีเพื่อนหลายท่าน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้ง4ล้าน3ล้านดวงตานะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกับเราเนาะ นะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็คุณ สมเสน่ห์คุณนัชนานะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมา สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ขอให้ทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณยุงเริ่มจะ มากวนขาเราแล้ว คุณละออน้อยค่ะ คุณวาสนา ก็ บอกว่าสวัสดีทักทายรอบห้องนะคะ คุณวาสนาก็สวัสดีทักทาย ไหม น้องละออน้อยก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาชมเข้ามาเป็นเราเดินขึ้นหนึ่งแล้วหอบแหบแหบนะ <laughs> นั่นคือร่างกายเราแบบ ความแข็งแรงเราถอย ทีนี้เราไปบ่อยๆอ่ะ น้องใหม่สาวใต้นะน่ารักจังเลยน้องใหม่สาวใต้เนี่ยเมื่อคืนพี่เดือนก็ไปดูน้องใหม่พูดคุยทักทายในสตอรี่นะ ก็ ท่านหนึ่งก็กำลังรับชมอยู่นะคะ วันลูกสาวรับชมอยู่ <laughs> ก็เลยต้องออกกำลังกายให้แบบกล้ามเนื้อเราไม่ค่อยยึดไม่ยึดติดนะ ทำกับข้าวไปด้วยทานกาแฟถ้าอยู่ก็ส่งซิกหน่อยนะอาหารทะเลเยอะค่ะชลบุรีเนาะอยู่ติดทะเลบางละมุงถ้าแบบใครๆไปเที่ยวก็โทร ท่านในบ้านยังไม่ตื่นทานข้าวกัน <laughs> เราก็ทำกับข้าวไปด้วยคุยไปด้วย จะมีนัดอีกบ้านหนึ่งนะคะก็จะไปทานข้าวตอนเช้าอีกบ้านหนึ่งขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ เนาะ ทำสิ่งใดก็ให้ไหลลื่นไหลลื่นนะคะ ไหลลื่นไหลลื่นค่ะ นี่ก็อยู่ใต้ต้น เอาหญ้าอยู่ใต้ต้น <laughs> เอายาอยู่ใต้ต้นฝรั่ง คุณเตี้ยก็สวัสดีค่ะทักทายนะคะเช่นกันค่ะ น้องละออน้อยก็สวัสดีค่ะคุณวาสนาสันธมาศนะคะ สวัสดีตัวเลยนะคะจ้าขอบคุณนะคะ อีกท่านหนึ่งก็เข้ามาทักทายนะคะสวัสดีจ้าน้องใหม่สาวใต้สวัสดีค่ะพี่เดือนสวัสดีทักทายค่ะน้อง คุณยุงเริ่มจะ มากวนขาเราแล้ว น้องมาสาวใต้ให้